เฮ้ยเงินเงินเงิน เงิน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  เงิน เก็บของนะครับ เก็บของนะครับวัยรุ่น
โอ้เก็บไม่ทันเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด โอ้ยรีซอสเยอะเกิน
เงิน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  เงินเงินเงิน
เฮ้ยระเบิด
เงินเงินเงิน
แต่เอา แต่เอามันจะดึงต่อ
นี่
เอาเอา
เอา
ไอ้เหี้ยพี่โตไปฆ่ากู
เฮ้ยทุบมัน
โดนพี่โตฆ่า
ระเบิด
ตายไปซะมึง
เอาตายแล้วตายเลยเหรอ
แต่ ไม่มันดึงต่อ
มันชุบไม่ได้ โดนดึงจอ ยังไงมาแล้ว
ดึงต่อ เอ้ยกูกำลังเดินชิวๆเหี้ยแบบ
นึกว่าเห็นนึกว่าเห็นนะเฮ้ยแจ้งว่าเฮ้ยระเบิดเนี่ย
ต่อหน้ากูเลย
ว่าโยนทิ้งไว้ดิ
โตไม่ลืมอ่ะดิเพื่อนเขามีปิง
อ๋อ
เฮียนี่อยากได้ระเบิดนี่หว่าเฮียคอระเบิด
เฮ้ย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 ไม่ไม่เอานะพี่โตไม่เอา
รับหน่อยครับ
หมดเก็บให้หมด
เอาอะไรดี เฮ้ยเงินเรามีสามร้อยแล้ว เราไป
ไปบนต่อ
แคมป์ดีกว่าไหม
อัปเกรดอ่ะได้
เออ
อ่าอัปเกรดจะได้เล่นง่าย
อ่ะ มาฟัง